Recap EP ที่
33 ค่ะ
33 นะคะส่วนคลิป Reaction นะคะ สามารถดูได้ที่Facebook นะคะ DOO MAI นะคะส่วนคลิป Recap ก็ดูได้ที่ YouTube เหมือนเดิมนะคะ ตั้งแต่ EP 21 ถึง EP ที่ 31 เอ้ย 37 นะคะ EP นี้ก็จบลงไปแล้วเนาะอะไรอะไรก็เริ่มคลี่คลายใช่ไหม
ใช่
แต่อีฉากสุดท้ายเนี่ยคือปู่เนี่ยบอกว่าจะมาฆ่าทั้ง
ประมุขผี
อะไรอะฆ่าทั้งประมุขผีฆ่าทั้ง ไม่ว่าจะเป็นผู้น้อยผู้ใหญ่
อะไรของมัน
อะไร อะไรของปู่เนี่ย
เดี๋ยว เราอาจจะเข้าใจปู่ผิดก็ได้เว้ยเดี๋ยวต้องรอดู
เพราะว่าดู
EP 34 เพราะมันตัดจบแบบงงๆไง
ใช่
ปู่อาจจะได้บทตัวประกอบ
เออทุกคนโปรดใจเย็น
ปู่อาจจะได้บทตัวประกอบตัวสุดท้ายก็ได้แบบ
เออปู่อาจจะแบบพูดในอีกแง่หนึ่งก็ได้เดี๋ยวเราต้องไปรอดู 34เหมือนกัน
เดี๋ยวรอ ดูใช่รอดู
ไม่งั้นนะปู่มึงไม่ต้องมาเผาผีกู
แต่ฉากนี้คือแบบ เจ้าจิ้งอะเนาะ กำจัดแบบว่า กลายไปว่าเขาก็ไม่ได้ตายหรอกก็คือแบบว่าเหมือนให้อยู่ทนทุกข์ทรมานกับสิ่งที่เขาทำไว้อะ
พูดไม่ได้โดนตัด
ให้พูดไม่ได้เพราะว่า
เช่นนี่นะ
พิการก็ว่าหนักแล้วทำให้พูดไม่ได้อีกก็คือว่านั่งมองคนอื่นเฉยๆอะนั่งอยู่เฉยๆอะมีชีวิตเฉยๆอะมีชีวิตไปวันๆอะ
ปมเจ้าจริงก็หมดแล้วเหลืออีกตั้ง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
สี่
มันจะเป็นปมใครต่ออีกวะเนี่ย
เป็นใครวะจินอองไงอองจิ้น
อองจีนอองจีน
จินอ๋องจินอย่างเงี้ย
จีนเฮ้ยแต่อองจีนก็โดนนั่นแล้วนะ
ไอเนี่ยทำลายวรยุทธ์
เทียนซวง เทียนซวงยังไม่
แต่ยังไม่ตัดไปฝั่งนู้น
เทียซัวยังไม่ดู
ยัง
เลยอะ
ใช่ใช่
เพเยอร์ขึ้นมาอยู่เลย
ใช่ยังก็ยังแบบ
เออ
อีต้วนนั่นอะ
ใช่ใช่ตรงนั้นอะยังไม่หายไปไงยังไม่ได้หมดมุกมั้ง <laughs> แต่ตรงนี้ก็คือแบบจ้าจิ้งก็เลิกไปแล้ว
บทยังไม่ถึง
เดี๋ยวเราก็
บทยังไม่ถึง
เออ
ต้องรอดูเนาะนะคะแต่
ใช่
EP เนี้ยคือเข้มข้นมาก แล้วคือตอนที่เอาเวิร์นมาเนาะเปิดตัวมาแล้วแบบเอ้
ปรากฏตัว
ตานตาน
ย ศิษย์น้องค่ะเอ้ยศิษย์น้องมาแล้วอะไรเงี้ยแบบมันให้ความรู้สึกว่าเฮ้ยใครวะอะไรเงี้ย
มันอารมณ์แบบว่าเหมือนประมุขเก่าอะตายไปแล้วเนี่ยข้าคือคนใหม่นะ
คนใหม่นะอะไรเงี้ย
ที่ออกมาอารมณ์ประมาณนั้นเลย
แต่คือก็ความกวนของเขาแหละ
ใช่ใช่
ที่เข้ามาตอนนี้ก่อนอะบทบาทเป็นแบบเวินเค่อสิงที่เป็นศิษย์น้องของโจจูซูก่อนอะไรอย่างงี้ของที่หาสือฤดู
พูดกวนๆอะ เออ ใช่ แล้วอาจารย์เราก็คือแบบอึ้งไปเลยอะ
อึ้งช็อกเลยไม่ได้อยู่ในแผนไง
แบบ สิ่งที่ผ่านมาที่ฉันไปร้องไห้นั่งอยู่คนเดียวหมด
วนเวอร์อะ
หายแตก
หายไปสอง <laughs>
เพอเจอ
อันนี่ยังไง
เพอเจอไปวนเวอร์แบบเสียใจ
เออแต่เขาเสียใจไงแต่พอแบบกลับมาอย่างเงี้ยสับสนดูหน้าแบบสับสนแล้วก็อึ้งไปเลยอะ แล้วเห็นว่าตอนที่แบบว่ากลับบ้านไปเดี๋ยวค่อยคุยกันนะ <laughs> คืออาจจะแบบ
ง้างมือแล้ว
เออดูหน้างอนๆอ่ะ
กลับบ้านไปค่อยตีข้านะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ดูงอนแบบพ่อแง่แม่งอนอ่ะ
ค่อยแบบ ดูแบบสุด
โดนตบแก้มไปสองที
เอ้ยต่อหน้าคนทั้งยุทธภพนะเธอ
แล้วบอกว่าอะไรนะแบบว่าอย่าตีค่ะตอนนี้ <laughs> อายชาวบ้าน
อาย
ไปตีอยู่ที่บ้านเอ้ย
เออ
ในนิยายมันจะขนาดไหนวะเธอ
ใช่ไหม
เฉิงหลิงลูกกูนี่นักแสดงสดยอดเยี่ยมนะเนี่ย
โคตรเปรี้ยวอ่ะ
เฉิงหลิงคือหน้าเต้นแลนหน้าแสลนมากคือแบบ
ใช่ เหมือนกับว่า หนูไปเป็นหน้าม้าให้พ่อนะ
อะไรวะ
เฉิงหลิงวิ่งเข้ามานะแล้วพงนี้มานะโอเคนะดิวกันนะ
ดิ อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้เฉิงหลิงคือแบบ
อีดอกเป็นแหลมนั่งเลยจริง
อันนั้นเข็มอะไรอะเข็มน้ำเปล่า
เป็นแรงมาก
อีดอก
<laughs> ทำไมมันแบบว่าเหมือนไฟทะลุแล้วอะ
ไปทะลุเฉยๆ
โอ้
ลูกกูก็เล็งแบบ
เราก็ไม่รู้นะจุดๆนั้นเนาะว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เอากูก็ตกใจ
หรืออาจน้อง
อ่าก็ถือว่าเป็น
ว่าถึงลิงฆ่าเหรอ
เออ
แผนแล้วกัน
หรืออาจจะน้องแบบอาจจะดีใจหรือเปล่าที่แบบรู้ความจริงทุกอย่างว่าประมุขเวิร์นไม่ได้ทำนะอะไรอย่างงี้
ก็อาจจะ อธิบายกันทีหลังแล้วหรือเปล่าเออ
เออนั่นแหละก็เลยแบบเอ้ยกลับคืนมาแบบ
เรียกไปปรับทัศนคติเรียบร้อย
อืม
เออ
ถึงหลิงเป็นเลนเลย
เป็นเลนมากคือวิ่งตามแล้วอะคือไม่อยู่กับเซินเซินแล้วนะ
เออ กลับบ้านกันเถอะ
อาจารย์อาจารย์
เออ
<laughs> กลับบ้านกันเถอะ
กลับบ้านกันเถอะ
คือวิ่งตามเลย
ไม่รู้จะกลับไปอยู่ที่ไหนนะหรือว่าจะเป็นอีกที่หนึ่งที่ตอนที่อาเชียไปรักษาตัวหรือเปล่า อาจจะเป็นตรงนั้นก็ได้
อีบ้านนั้นน่ะนะ
เออเพราะว่าตรงนั้น
แต่ก็อาจจะกลับไป
สี่ฤดูก็
เขาเรียกว่าอะไรสี่อีสี่ฤดูอาจจะกลับไป
เทียนหัวสี่
อาจจะ
รื้อฟื้นหรือเปล่า
ฤดูไม่แน่ใจเอออาจก็
ไปทำรื้อฟื้น แต่มันก็อยู่ใกล้ๆเทียนซัวไง
เป็นไปได้
<laughs> มันก็อันตรายอยู่
อีดอก เดี๋ยวอองจิ้งกระเพกมาหา
เออแต่ก็เป็นบ้านเขาอะเนาะ
เออใช่
เออ
ก็คือต่อไปก็เป็นเซี่ยเอ๋อเนาะ
อืม
ก็ช็อกไปเลยเนาะกับสีหน้าท่าทางต่างๆของน้อง ใช่ไหม
แต่น้องแบบ รู้สึกว่าน้องก็เสียใจแหละแต่ก็เลือกที่จะแบบเหมือนทำในสิ่งที่เขา
เขา
คิดว่าถูก
น้อง
จริง
อะแล้วอะ
น้องไว้ใจพ่อตลอดเลยนะเว้ยไว้ใจทุกอย่างแบบทุกอย่างพ่อพูดอะไรโอเคเชื่ออะไรเงี้ย
ๆตอนเนี้ยคือแบบว่า
เขายอมหมดอ่ะ
รู้สึกว่าเสี่ยเอ๋อเป็นคนน่าสงสารที่สุดแล้วอะเหมือนกับว่าคนที่เลี้ยงมาแต่เขาก็รักของเขานะ
อืม
อืม
เขาแบบเชื่อใจพ่อทุกอย่างแต่กลายเป็นว่าพ่อคิดจะฆ่าเขาในวันวันหนึ่งอะ
อืม
แบบว่าอุตส่าห์คิดว่าเราให้โอกาสเขาให้ได้พูดอีกรอบนึงอะ ก็กลายเป็นว่าแบบเขาก็ยังจะพูดแบบ เดี๋ยวจะฆ่าลูกเพื่อที่จะได้อำนาจมา
ที่
ได้อำนาจอีกได้อำนาจของ
อืม
ที่ผีลูกงาม
แมงป่อง
ไม่หยุดสักทีอ่ะเออใช่
ปลอมตัวไปอะนะแล้วผีลูกงามเหมือนตอนแรกน้องก็แบบยังจะให้โอกาสอยู่แล้ว
อืม
ใช่
ผีลูกงามก็พูดเตือนอะ ที่บอกว่าท่านยังจะเชื่ออีกเหรอนะ
อืม
แบบแต่น้องก็พูดแบบตรงๆนะว่าแบบคนเรามันก็จะมีมุมนั้นบ้างอ่ะเพราะว่า
มีเออ
แล้วก็คือดึงน้องก็ตัดสินใจ
เหมือน เชื่อใจอะ
ด้วยความที่รักแหละด้วยความที่เขาไม่มีใครไงแล้วมีคนมาแบบ
รักรักจริงๆเขาก็มีเจ้าจิ้งคนเดียวที่เลี้ยงเขามาเนาะ
รักเขาเออ ใช่เขาก็เหมือนคนหัวเดียวกระเทียมลีบมาตลอดนะเป็นประมุขที่แบบ
เออ
เก่งนะเก่งนะคนเนี้ย
ใช่เขาเป็นคนที่เก่ง
แล้ววันนี้คือชุดฟ้าคือรูปงามมากใช่
น่ารัก รู้สึกว่าน่ารักเลยอ่ะ
รักเลยอ่ะหวานเลยอ่ะดูหวานเลย
อืมน่าหวานมาก
เอาเวิร์นเหมือนกันเพิ่งเคยเห็นอันนี้เป็น EP แรกเนาะที่ได้เปลี่ยนชุดเป็นแบบโทนออก
ขาว
โทนออกขาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอน EP แรกเลยอ่ะที่ออกขาวแล้วก็
ก็ใส่
อืม
มาแบบ
แป้นๆเลยอะสีแบบแหลมตลอด
มาถึงตรงเนี้ยเป็นสีขาว อืม
ม่วง
<laughs> เลื่อมๆ
ใช่
แดง
ม่วงแดงอะไรอย่างเงี้ย
ม่วงแดง มาตลอด
ฟ้าเขียว
อืมไม่ซ้ำ
เออ
อืม
แต่ก็ชอบที่เขาใส่ชุดแดงนะเออ
อืม พ่อนกยูงของกู
ใน
ลำแพนขนแล้วเกิน มึงเปลี่ยนชุดให้อาโจกูบ้าง
เราไม่รู้เนาะ ว่านิยายอะในนิยายมันต้องขนาดไหนวะดูฉากที่เขาแบบ
เออ มันต้องหวานมากเลย
แสดงความรักต่อกันอะเอออ้อล้อกันแล้ว
เอารอกัน
อืม
แบบส่งสายตาเวลาที่เขาส่งสายตาให้กันอะโจจิซูกับเออเวินเคอร์สิงเนาะในตัวละครอะซึ่งแบบโอ้ย
เออ ใช่
มันให้เห็นเลยอะถึงความรัก
นี่
ความสัมพันธ์
เฮ้ยแต่ชอบจริงๆนะตอนที่แบบ ไปง้อกันอะเห็นปะที่ว่าเดี๋ยวไปคุยกันที่บ้านนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วโจแบบทำหน้างอนอะงอนตุ๊บป่องเลยอะ
แล้วหน้าตาแบบ โอ้ แก้มแบบ
เชีย
เสียงดังช่วยโจจูสู้คือแบบ
sorry
เขาจะมาขอไปเลย
มึงแค่เสียง
โจจูสู้
วอลลุ่มขึ้นมา
โจจูสู้คือแบบ
อินไปเลย
หน้าเพื่อนแบบ จะมีความแบบอารมณ์แบบ เล่นแง่เล่นงอนอะ
ใช
เออ่ สีหน้าเขาคือแบบ
ตอนแรกไม่รู้จะทำหน้ายังไง
เออ
ใช่ใช่แต่พอตอนนี้ก็คือคิดได้แล้วแต่ว่ากลับมาก็ดีแล้วอารมณ์ประมาณนั้นแหละอืม
ใช่
มีเรื่องให้ตกใจตลอด
แต่ก็รู้สึกว่างอนว่าแบบทำไมไม่บอกไม่บอกก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ทำไมไม่บอก เขาทำแผนเขาสร้างแผนอะไรกันไว้ไม่รู้น่าจะเคลียร์หลังจากนั้นน่าจะเคลียร์กันยาวอะกลับบ้านคือแบบ
อืม ใช่ น่าจะเคลียร์กันยัง
เชิงหลิงน่าจะ
ตุบตบตุบตับ
กลับไป
โดนด้วย
ห้องแตกแน่เลยอะ
เชิงหลิงน่าจะโดนด้วยเอา
น่าจะโดนเทพทั้งสองคน
เออ
คุณนึกสภาพนั่งคุกเข่าสองคน
<laughs> เออกูคิดอยู่
ใช่ไหม
เออ
โอ้ย EP นี้เต็มอิ่มนะเต็มอิ่มอยู่จากที่หายไปเนาะนานเลยอะ
อืม ได้อยู่ก็ถือว่าเป็นกรรมที่เขาแบบทำกับคนอื่นมา20 กว่าปีอะเนาะ
อืม
อืมขนาดพี่ตัวเองยังแบบทำได้นี่ก็แบบตกใจเหมือนกันนะตอนที่อาชีอะบอกว่า เจ้าจริงอะเป็นลูก คนอื่นอะเออแล้วก็แบบไต่เต้ามา
อืม เออเออ อืมอืม
ได้นามสกุลนี้มาแล้วก็แบบ เออ มาได้อยู่ตรงเนี้ยก็เพราะใครอะไรเงี้ยไปแย่งของเขามานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาว่าแบบโอ้
โอเคอืม ประเด็นเนี้ยเพิ่งรู้เออประเด็นเนี้ยเพิ่งรู้ว่าเบื้องหลังมันแบบขนาดนี้เลยอะไรเงี้ย
มาเยอะเหมือนกันนะ เออ เออตั้งแต่แบบเขายังเด็กขนาดนั้นอะที่แบบ
ความคิด
ทำมา
อืม
อยากเป็นใหญ่เป็นโตไงอยากอยู่สุขสบายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วก็ต้องแย่งชิงด้วยแบบการทำร้ายคนอื่น
ตอนนี้มันก็สุขสบายแล้วแหละแต่มันไม่พอ
แต่ไม่พอใช่
ไม่พอ
ถ้าหยุดตั้งแต่แรกอะหรือว่าตั้งแต่แต่งเมียตอนแรกอะมันก็สุขสบายเยอะมากเลยนะอืมเขาว่าเมียก็รวยใช่ปะแต่ก็ยัง
อืม
ใช่
ไม่พออีกอะ
ยัง
คนแบบ
คน
ไม่พอ
นี้มันไม่พอเออกินทุกอย่างกินทุกทาง
มันโลภไง
จุดจบก็เป็นอย่างนี้แหละ
ไม่ตายดี
อืมไม่ตายดี
เห็นไหมอยู่แบบทุกข์ทรมานอยู่อย่างเงี้ย
นะคะ
อืม
ก็ติดตามต่อไป ใน EP ที่
34
34 ต่อนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็
กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งให้กับช่องรู้ไหมด้วยนะคะ สำหรับ EP นี้ recap ไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ค่ะ ไปแล้วค่ะ